ประธานวุฒิสภารับหนังสือจากนายสุเทพ เทือกสุบรรณ เพื่อถอดถอนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สามร้อยสิบ คน ที่ผ่านร่างพรบนิรโทษกรรม เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ห้องรับรองพิเศษ ชั้น สอง อาคารรัฐสภา สอง นายนิคมไวยรัชพานิช ประธานวุฒิสภา รับหนังสือพร้อมรายชื่อประชาชนจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย รายชื่อ จากนายสุเทพ เทือกสุบรรณ พร้อมแกนนำกลุ่มต่อต้านกฎหมายนิรโทษกรรม เพื่อดำเนินกระบวนการถอดถอนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สามร้อยสิบ คน ที่ลงมติผ่านความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม พร้อมยืนยันว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้ง สามร้อยสิบ คน เข้าข่ายกระทำผิดรัฐธรรมนูญ ออกกฎหมายโดยมิชอบ ด้านประธานวุฒิสภากล่าวว่า ตนจะนำรายชื่อทั้งหมดนี้มอบต่อให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบความถูกต้อง ซึ่งรายชื่อจำนวนมากขนาดนี้คงต้องใช้เวลาตรวจสอบเป็นเดือน เพราะเจ้าหน้าที่สามารถตรวจสอบได้เพียงวันละ ห้าพัน คนเท่านั้น และเมื่อตรวจสอบเสร็จแล้ว จะนำส่งต่อให้สำนักทะเบียนราษฎรตรวจสอบรายชื่อที่ร่วมลงนามว่ามีสิทธิ์หรือไม่ เสียชีวิตหรือไม่ รายชื่อซ้ำกันหรือไม่ และมีสิทธิ์เลือกตั้งหรือไม่ จากนั้นจึงส่งต่อไปยังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เพื่อตรวจสอบและตั้งข้อกล่าวหาต่อไป โดยคณะดังกล่าวได้เข้าแสดงตนต่อนายนิคมไวยรัชพานิชประธานวุฒิสภา เมื่อวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา เพื่อขอแสดงตนเป็นผู้รวบรวมรายชื่อประชาชน ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบเจ็ด เพื่อขอถอดถอนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน สามร้อยสิบ คน ที่ร่วมลงมติผ่านร่างพรบนิรโทษกรรม